สวัสดีครับผม TKWin ยินดีต้อนรับสู่ GTA San Andreas part ที่ 7 กันแล้วนะครับ เอาละครับหลังจาก part ที่แล้วนะฮะ ไอพวก Ballas ได้มาลุยเราถึงบ้านเลยทีนี้ได้เวลาตอบแทนกันแล้วลุยกันเลย
Carl, what's up, baby brother?
อ้าว ว่าไงจ๊ะไอ้น้อง ชายเอ๊ะมีเรื่องไงงั้นเหรอ
Sad peep this.
มิสซี่เมื่อกี้เทนเพนนี่มาหาน่ะแล้ว
Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel,
ก็มาบอกข่าวว่าไอ้ Ballas คนหนึ่งที่นายกับส โมกไปเล่นงานมาไอ้ ลิตเติ้ลวิเซลจะจัดงานศพวัน
is getting buried and all the OGs gonna be there.
นี้ แล้วพวกคนใหญ่คนโตจะไปที่นั่นกันหมดเลย
At a funeral?
ด้วยที่งาน
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
ศพ งั้นเหรอ ใช่แล้ว ทีนี้จะได้จัดการพวกมันในทีเดียวได้เลยไงล่ะ
At a funeral.
ที่งานศพอะนะ
Just like mama's.
เหมือนที่งานแม่ เราไงที่มันมากันอะมาเถอะไปจัดการพวกมันกัน
Let's go pop these motherfuckers out. Hey, look, we gotta go do something real big.
เฮ้ยฟังนะ เราต้องเป็นฝ่ายบุกกันบ้างแล้วนะคราว นี้
Put Grove Street on the map for good.
บอกให้โลก รู้ว่าโกฟสตรี ทกลับมายิ่งใหญ่แล้วไง
For life.
ล่ะ
All right, nigga.
อ้าวโอเคพี่ ชาย
Let's roll.
ไปกันเลย
We gonna need some allies.
นี่นะครับ จะเป็นการสอนนะครับให้เราเนี่ยเรียกแก๊งมาฟอร์มแก๊งนะครับ ประมาณสัก 3-4 คนเนี่ยแหละ โดยทั้งหมดนะครับว่าเราจะฟอร์มได้กี่คนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่านี้ครับให้เรากด Tab ขึ้นมา ก็คือค่า respect นั่นเอง แต่นี้นะครับมันเป็นน่าจะเป็น ตามเนื้อเรื่องนะครับของตัวภารกิจอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะเรียกได้ 2 คนนี่ก่อนอื่นเลยก็ให้เลือกมาที่ไม่ใช่ปืนไม่ใช่มีดนะครับ ให้เลือกมาที่มือก่อน เสร็จแล้วคลิกขวาครับกด G หรือ H ก็ได้นะครับ เพื่อฟอร์มกลุ่มขึ้นมาฟึบ
I'm gonna put in some work. You down?
แบบนี้ เราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะ ถ้าเราไม่เอาเราก็ขึ้นรถไปเลย
We got some work to put in. You down?
ทีนี้ก็ไปลุยภารกิจกันเลย
Dog, man.
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอาอีหนูเร็ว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 โอ้โหหนักพุ้งไงเนี่ย อ่ะมา
We go round back to Los Sepulchres
เราจะต้องอ้อมไปด้านหลังของ Los Sepulchres นะ แล้วก็ข้ามกำแพงไป เคนอ่ะนะ ใช่ไอทหารมือเอกผู้ซื่อสัตย์ของบอล ล่าป่ะ
Yes, so if there's a hint of trouble, we be no show.
ใช่แล้วดังนั้น ที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงอีกต่อไปแล้วไงล่ะนี่ครับเรื่องของเรื่องนะครับก็คือพอมันบุกมาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วยิ่งมีอยู่ภารกิจหนึ่งนะครับ ถ้าเราจำกันได้เรากับบิ๊กสโมกเนี่ย ไปฆ่าคนคนหนึ่งนะครับของพวกเดอะบอลล่า ซึ่งนั่นก็ชื่อ Little Weasel นะซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตในแก๊งนี่แหละ แล้วได้เวลาฝังศพของเขาแล้วนะฮะ พอได้ข่าวมาปั๊บได้ข่าวจากใครรู้ไหมครับสวีทได้ข่าวมาจากอีเทนเพนนี่เนี่ยแหละมันอยากจะเห็นแก๊งตีกันมากเหลือเกินนะฮะ ไม่รู้ว่าอาจจะมีจุดประสงค์ให้ตีกันเองนะครับ ตัวเองจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรใช่ไหมพอตีกันหมดปั๊บมันก็เหนื่อยแล้วก็ตำรวจก็เข้าไปจับทีเดียว ฉลาดแล้วเนี่ยไอเนี่ย พาไปกิน Krispy Kreme แล้วยังจะฉลาดอีก นะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับก็จะมีเวลากำหนดด้วยนะนี่ เพราะเราจะต้องไปงานศพให้ทันนะครับ ก่อนที่คนใหญ่คนโตมากกว่านั้นนะครับ จะมาที่งานศพ ไอ้ข่าวจอห์นสันก็บอกว่าจะไปงานศพเลยเนี่ยนะมันจะดีเหรอ เขาอุตส่าห์จะไปฝังศพกันนะอีสวีทบอกมึงลืมแล้วเหรอที่งานศพแม่งมันทำอะไรเอาไว้จำได้ไหมครับ part ที่ 1ได้บายมาทีรถสโมกนี่เป็นจุนไปเลยนะฮะ เอาละครับก็ถึงสถานที่ฝังศพแล้วนะ แล้วเข้าไปจอดด้านหลัง แล้วก็เข้าไปตุยหลังมันเลย ชนไปหนึ่งทีนะฮะ หลังจากที่ไม่ชนมาเลย โอเค อ่ะมาที่นี่แหละ ตามมาเลยตามมาเลยแฟบแฟบ โอเค CJ เข้ามาได้เลยอ่ะเลือกปืนให้เรียบร้อยนะครับเป็น
Come on over.
SMG ถ้าพร้อมแล้วก็ลุย
Y'all take a position and wait for Ken.
พวก นายไปเตรียมตัวให้พร้อมนะแล้วก็รอเคนมันมานะครับถ้ากด H นะครับจะเป็นการสั่งให้ลูกน้องของเราอยู่หยุดกับที่ครับแต่ถ้ากด G ก็จะทำให้มันกลับมาตามเราเหมือนเดิม ถ้าเรากด G หรือกด H นะครับเป็นเวลาสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยกระจายตัวกลุ่มออกไปได้นะครับก็คือไม่ต้องฟอร์มกลุ่มอีกต่อไป เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
Looks like that bus is wearing armor.
โอ้ดู เหมือนว่ามันจะใส่ชุดเกราะมา ด้วยนะคงจะต้อง
Might need to rally you to drop his ass.
สาดกระสุนกันหน่อยแล้วสินะ เอาละครับอ้าวใส่ armor มาแล้วกลัวปะล่ะได้เวลาลุยอย่าให้มันหนีไปนะฮะ ต้องระวังด้วยนะครับ เอาละด้านหน้ากันเข้ามา หนึ่งดอกไปไปวิ่งวิ่งวิ่งเก็บปืนเก็บปืนเสร็จเจาะเจาะโอ้ headshot ไปเด headshot ไปเด อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้จะไปไหนจะไปไหน มันดีอย่างเงี้ยแหละมันดีอย่างเงี้ยแหละ SMG เฮ้ย หัว ไหล่ตูดอ้าวหัวไหล่ตูดล่วงไปอีกหนึ่ง ไอเคนไอเคนไอเคน โอ้ยหนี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  จะหนีไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้แล้วว่ามันจะหนีไปไหน สั่นสั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าสั่นเป็นเจ้าเข้า
Nice one, CJ.
โอ้เยี่ยมไปเลย CJ เดี๋ยวฉันไปเตรียมรถหนีไว้ก่อนนะพวกนายไปจัดการพวกที่เหลือด้วยยังเหลือใครอีกยังเหลือใครอีกมา
I'll get us a getaway car.
เจ้า <laughs> จะวิ่งไปไหนล่ะ วิ่งมารับกระสุนเอาเฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกมีอีก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มา พี่ รอแล้วจ้า โอ้โหโอ้โห AK AK โอ้โห ไอพวกนี้โอ้ไม่ใช่ AK เนาะลูกซองเนี่ยไอ้นี่มันโหดจริงเว้ย ดีนะที่เอามันมาด้วยอ่ะเกาะรถนิดนึงไม่เป็นไรได้ลูกซองมา12นัดแล้วอ่ะสวีท ไป มาแล้วพวก
Okay, everybody in, let's roll.
ทีนี้นะครับประเด็นก็คือเคนเนี่ยตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ที่ได้เวลาพาสโมกกลับโอ้ยอะไรจะเหินขนาดนั้นได้เวลาพาสโมกกลับบ้านนะฮะไม่ใช่สโมกสวีท โอ้ยเดี๋ยวสวีทสโมกเดี๋ยวไรเดอร์งงไปหมดแล้ว เอาละเอาละเนียนเนียนครับเนียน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 ไหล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 ยังจะยิงตำรวจอีกเดี๋ยวมันเพิ่ม3ดาวให้ไหมนะ แค่นี้มันก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วอย่าไปฆ่ามันเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย the fast the fast the fast เสาไฟฟ้าเกือบโดน อุ้ยเสียวแทนเสียวแทนเสียวแทน หนึ่งเสาอ่ะชะลอความเร็วหน่อย ชวบเข้ามาถิ่นบอลล่าอีกมันไส้โว้ยชนแม่งเลยชนไม่ครบกลุ่มด้วย ไม่สไปไม่สไตล์นะครับแต่ขอไม่เก็บ spare แล้วกันเลี้ยวมาแล้วเอาล่ะสถานที่นี้คุ้นๆนะฮะ จำได้ไหมเอ่ย ที่โดนเทมเพนนี่มันทิ้งไว้อะ เอาละได้เวลาเฮิน วู้ฮู้ <laughs> ขึ้นยังไงล่ะเนี่ยอ๋อเลี้ยวขึ้นได้เลยเนาะ เลี้ยวยังไงล่ะครับ เลี้ยวตรงนี้ไง <laughs> โอเค โดยสวัสดิภาพนะฮะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
Man, we was a force back
โอ้พวกเรานี่ไม่ธรรมดานะ เนี่ยทุกคนรีบ
Everybody go home, stay low.
กลับบ้านไปซ่อนตัวก่อนวันนี้ไม่ต้องมาเจอกันแล้วเข้าใจไหม
We ain't see each other all day. I'll catch you later.
แล้วเจอกันนะคราว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจนะฮะ ก่อนอื่นนะเพื่อความปลอดภัยโอ้ยมันจะมาถึงนี่เหรอ จะมาทำอะไรครับคุณตำรวจนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อันนี้ได้มาจาก part ที่แล้วนะที่แบบว่าเราไปยึดถิ่นของพวกบอลล่ามาได้แล้วนะ่ะ มันก็จะมีตังตรงนี้ให้เก็บนะครับก็มาเก็บได้ว่างๆถ้าใครตังไม่ค่อยมีก็ มาได้เรื่อยๆนะฮะขอ save เป็นไฟล์ใหม่แล้วกัน เผื่อนะครับเผื่อมันอุบิเหตุบางอย่าง เอาละภารกิจต่อไปก็ยังเป็นของสวีทนะฮะช่วงนี้นี่จะตัวหลักละอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะทำอะไรกันต่อ ไอ้นี่โดบยาอีกแล้ว โดบยาทั้งวัน อ้าว โอ้โหอีนี่นี่มันร้ายจริงๆ โอ้เย่ เฮ้ยว่าไงทุกคนว่าไง CJ เฮ้ยปิดทีวีก่อนเลย
Turn that TV off right
อ่ะไป
Listen up, fellas.
เร็วเข้าทุก คน
Like we were saying,
อ้าวมาฟังนะ
no more bakes in the street.
ก็อย่างที่เราพูดกันมันจะไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกอีกแล้ว
Finally.
โอ้ในที่สุด
We're gonna unite the families once more
ฝั่งนั้นเราต้องกลับมา รวมแก๊งให้เหมือนเดิมอีกครั้ง
because the Ballas have been punking our guys full of bakes for too long
หนึ่งเพราะไอ้พวกบอลล่ามันชักจะ เหิมเกิมกับเรานานเกินไป แล้ว
while we argue amongst ourselves.
ในขณะที่เราเองก็ยัง รวมกันไม่ได้
So all the family sets gonna meet down at
ดังนั้นฉันเลยอยากจะนัดพวกมันทั้งหมดมาที่เจฟเฟอร์สันโมเทลฉันขอบอกเลยว่าเราไปที่นั่นแล้วก็จะประกาศให้พวกมัน
I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our street.
รู้ ว่าไม่มีการแบ่งพรรคแบ่ง พวกอีกต่อไปและฉันขอโหวตตัวเองขึ้นเป็นใหญ่คุมเองโอเคเฮ้ยเยี่ยมยอดไปเลยถ้าสวิตคิดว่าเขาไหวเราก็พร้อมจะช่วยเอ้ยโอเคได้เลยเพื่อนเอ้ยไปกันเลยโอเค
I vote I'm our representative.
เอายังไม่หมดยังไม่หมด เฮ้ยไปแล้วจริงเหรอโด เอาละครับ ได้เวลาเล่นของใหญ่กันแล้วนะฮะรวมแก๊งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ เขาบอกว่าให้เรานะครับขับไปที่จุดนัดพบที่โมเทล
Say, CJ, you gonna crash the car again?
เฮ้ซีเจวัน นี้เอ็งจะขับรถชนอีกป่ะเนี่ยฟักหน้ามึงอะไรเด
Fuck you, Ryder.
อร์
Ryder, give CJ a break, man.
ไรเดอร์ให้เวลา ซีเจมาหน่อยดิช่วงนี้มันทำให้เดอะโกเป็นรูปเป็นร่างด้วยตัวคนเดียวเลยนะโถเจ้าแค่ล้อเล่นเองอะตลกตลกเออทุกอย่างที่เองทำว่าตลกไม่ได้เหลือเหมือนกันแหละไม่จริงเว้ยไรเดอร์เองใจเย็นก่อนสิวะ
He practically turned Remember,
จำไว้นะ เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่าทำให้เสียแผนล่ะ
reunite the promise of no bullshit. Stay cool.
ใจร่มๆเข้า ไว้
You know me, Sweet.
เอ็งก็รู้นี่สวีทว่าข้ามันใจเย็นยิ่งกว่าพระเส้าหลินอีกนะเว้ยโดยเฉพาะเอ็งเลยไรเดอร์หมายความว่าไงข้านี่สมาชิกดีเด่นเชียวนะ
Cool as a Shaolin monk. Especially you, Ryder. Me,
สวีทก็แค่บอกว่านายมันนักฆ่าในสันดานไงไอ้หนูนายแค่ต้องควบคุมตัวเองแล้วใจเย็นๆ โอเคโอเคได้เลยงั้นเขาบอกเลยว่าฉันเข้าใจทุกอย่างที่มันพูดนะ แต่ฉันมันเย็นตลอดอยู่แล้วเว้ย เออเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วเว้ย ฮะมีการรอนิดหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรกันเนาะ จะได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เอาละมา
Okay, it's strictly one record.
โอเคพวกนายจะต้องอยู่ที่ นี่นะฉันจะต้องไปคนเดียว
You guys gonna have to wait here. We'll be there just in case, bro.
เราอยู่ เนี่ยแหละกันไว้ ก่อนโอเค
Thanks, homie.
ขอบใจนะ แต่ฉันกับพวกเนี้ยโอเคกันอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เข้าใจเปล่า นี่ไปฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวรออยู่แล้ว ฉันไม่ชอบ feel นี้เลยว่ะ แบ่งกันให้พวกทั้งหมดเนี่ย ทั้งๆที่เคยเป็นแก๊งเดียวกันมาก่อนทั้งนั้น เอาน่าเราก็แค่แยกทางกันเดิน แล้วนายว่าไงล่ะสโมกเฮ้ยเอาจริงๆ ฉันเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ แต่ก็โอเคอะ เอาละครับ ใครมา เอ้ย this is the Los Santos Police Department ทุกคนหยุด อย่าขยับไปไหนทั้งนั้น โอ้ชิบหายแล้ว ทุกหน่วย ลุย lock and roll เลยจ้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะทำอะไรนะขาวกลับเข้ามาเร็วเราต้องหนีไปแล้วนะ เฮ้ย ฉันไม่ทิ้งพี่เอาไว้หรอก ฉันไม่หนีแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนโว้ย โอ้ย มากันตรึม มากันตรึม เอ้ยเอ้ยสู้มั่งได้ไหมเนี่ย โอ้ย ตำรวจมาอีกแล้ว มาอีกสองคัน เอาละ เตรียมตัวลุย เอาไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว เออ มึงยิงกันไปเลย มึงยิงกันไปเลย อุ้ยล่วงไปแล้ว ใครล่วงวะเนี่ย เอาละเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น เออเออไหวนะไหวนะ เอาไปแล้วเอ้ยไหววะเนี่ย
Where the OGs at? I gotta get my brother Sweet.
เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยมันโผล่มาอย่างนี้เลย เล่น SMG ด้วย อะไรครับ ซองอะไร ไม่รู้เรื่องรู้ราว เฮ้ยชึบ มีไหม โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดงเป็นลูกชิ้นในใบ ขอยืนแล้วกันนะ นี่น่าจะถนัดกว่าโอ้โอ้ เอาละเอาละเอาละขอดูห้องแถวนี้ก่อน มีอะไรไหมมีเตียงไม่มีอะไร ห้องน้ำอ่ะโอเคไปต่อไปต่อ ห้องฝั่งตรงข้ามผู้หญิง
Oh, baby, you're hurt.
โอ้โหที่รักเธอเจ็บอยู่นี่เอา นี่สายฮิววะเนี่ย โอ้ฮิวกันอย่างนี้เลยอันนี้ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเลือดเราลดเนี่ยก็จะได้รับการฮิวให้นะจ๊ะ นั้นเจ๊แกนี่สายฮิวจริง <laughs> เอาละเล่นไป3ละ หน่วยสวัสด โอเคตรงนี้ลงซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์เอาไปต่อ ต้องอย่าประมาทนะครับเล่นโอ้ย
Cops coming in from behind.
หัวร่วงเลยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยจะมาต่อยหลังจะมาต่อยหลังไม่น่ารักเลยไม่น่ารักอุ้ยอุ้ยหัวหัวหัว เอาไปไหนละไปไหนละเอาลงมาอีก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 เอออย่างนั้นแหละเอาขอเก็บปืนก่อนนะ น่ารักที่สุดอ่ะไปต่อจ้า สวีทอยู่ไหนวะเนี่ยสวีท เฮ้ยนิ่งไว้นิ่ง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  เอ๊ะในห้องนี้มีอะไรไหมนะ เฮ้ยชึบไม่มีเอาไปต่อไปต่อ เซอร์อย่าออกมาจากห้องนี้นะ ไม่มีใครโอเคเฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะ สงสัยน่าจะข้างหน้าเอาที่รักว่าไงจ๊ะอุ้ยที่รักเลยไหมล่ะโอ้โห เล่นแรงนะเนี่ย มีเกาะโอ้โหเล่นแรงจริงเล่นแรงจริง อะไร ยิงก็ไม่แม่นจะมาโอ้โห โอ้เก็บปืนแป๊บหนึ่งเก็บปืนแป๊บหนึ่งก้มแล้วจ้า เฮ้ยสายแข็งสายแข็ง น่ะ
What you saying?
เฮ้ยก้ม headshot ไปหนึ่งที โอ้โห แม่งมาเป็นสไปเดอร์แมนเลยตายยัง ตายละโอเค เฮ้ย ระยะประชิด อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอามาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน โอ้ในนี้อุตส่าห์มีสวัสดมีของอะไรให้คุ้มค่าการโดนยิงไหมเนี่ย ไม่มีเยี่ยม <laughs> ตายละสวีทมึงอยู่ไหน อะไรอะไรอะไร โอ้ยลงไปถึงเลือดแล้วนะเกาะหมดแล้วนะ เอาสวิตอยู่นี่งั้นรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เราจะไม่เข้าไปหาสวิตเด็ดขาดนะฮะ สงสัยมันคงมีเกาะให้แหละสงสารแล้วมั้ง อ้าว สวิต เฮ้ยเอ็งมาทำไมเนี่ยแล้วสโมกกับไรเดอร์ล่ะมันหนีไปแล้วเอ้ยช่างมันรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ มา เดินหล่อกันสองคน เฮ้ยออกมาจากด่านฟ้าแล้วเอาเฮ้ยชิบหายแล้วนี่ Los Santos Police Department หยุดอยู่กับที่ซะเฮ้ยซีเจจัดการ chopper มันเลยเอาละ เอาแล้วเกาะกูล่ะ โอ้โหไม่ให้เกาะกูเลย โอ้ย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 ล่วงล่วงล่วงมาล่วงมาโอเคเยี่ยมเยี่ยม แหลมหลายแหลมหลาย ยิงแม่งให้ล่วงลงมาเลยดีกว่าไหมฮะ จะบินแรกนะโอ้ยไอตำรวจเนี่ยไอตำรวจเนี่ยเรารำคาญเว้ย เอ้ยไม่ได้อะไม่ได้เอาลง going down แล้วออกไปแล้วโว้ย going down ก็ไปดีครับ going down จะอยู่ทำไมใช่ไหม
Come on, CJ, let's go.
ไปทางไหนแล้วพี่ มีอีกไหมมันจะยังมีอีกไหม มันมีเกาะแล้วนะโว้ย เอาวิ่ง เอาละครับออกมาจากโมเทลได้แล้วอ่ะเอาไงต่อละทีเนี้ยชิบหายแล้วเฮ้ยนั่นมัน Smoke Rider นี่ โอ้มาได้ถูกเวลามาก เฮ้ยขึ้นรถมาแล้วเอาได้เลยเฮียได้เลยชวนแบบนี้ขึ้นดีครับขึ้นเร็วขึ้นเร็วเอาเฮียเหยียบให้มิดเลย ไปแล้วจ้า โอ้ยตามมาอย่างน้อยแล้ว2คันนะครับ
I'm running low.
เฮ้ยกระสุนมันจะหมดแล้วอ่ะเอ้ยฉันมี AK อยู่เอาไปเลย ไอ้ปืนโบราณเนี่ยนะเออน่ะก็ Emmet นี่ไม่ใช่เพนตากอนซะหน่อยเฮ้ยนี่เอามาจาก Emmet เหรอสวยละ AJ คุ้มกันหลังให้ด้วย อุ้ยชนไปหนึ่งโอ้ยทำไมมากันใหญ่เลยเว้ยนายเห็นหรือเปล่าโอ้เกือบไปแล้วนั่นน่ะไอ้ทำไมมันเยอะแบบนี้วะเนี่ยสวยชิบหายเลยอย่างกับสงครามโลกครั้งที่8เลยโว้ย โอ้ยอาไปกันหมดละ เอ้ยเอ้ย CJ ระวังทางซ้ายด้วยซ้ายเองหรือซ้ายข้าเล่าไม่รู้เว้ยเห็นใครมาเองก็ยิงไปเลย โอ้ยยิงจน skill AK ขึ้นแล้วนะครับนะ <laughs> สงสัยได้เข้า Hitman แน่นอนนะไม่ต้องห่วง Chopper เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าหน้าข่าวมาล้อมเราแล้วนะไอ้หนู ไม่ต้องห่วงไอ้หนูยิงให้อยู่ เอามายิงแบบนี้ไม่ยอมไม่ยอมเบิ้มดิเบิ้มเบิ้มเอ้ย CJ ระวังขวาด้วย เบิ้มสิครับเบิ้มสิครับเอาอีกนิดเดียวจะถึง Hitman แล้วนะเผลอแป๊บเดียวเองนะ รอตัว Chopper มันยังจะตามอยู่อีกแล้วอ้าวตัด cutscene มานะฮะ เฮ้ยเสียดายโดนัทว่ะไปกันเถอะโอ้ยแค่นี้จะมาเสียดายอีกทำงานทำงานเดี๋ยวข้างหน้าไว้ซีเจ โอ้ยกิ่งไปแล้วทั้งรถทั้งมอไซค์ อ๋อยังไงต่อ โอ้โห มาเซอร์ไพรส์เอ้ยดูนั่นเด้ดูนั่นเด้ โถฉันน่าจะอยู่บ้านดูบอลเพลินๆสักก็ดีหรอกเฮ้ยขาวข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอ้ยระวังด้วยระวังด้วยตรงกระจกเอ้ยสโมกนั่นเอ็งจะทำอะไรนั่นน่ะเอ็งจะทำอะไรโอ้ยไอ้สโมกสบู่เข้าตากูหมดแล้วเนี่ยสโมกมึงบ้าวะเนี่ยก็ฉันไม่ชอบรถสกปรกนี่วะ เอาจะถึง Hitman แล้วนั่นน่ะ เฮ้ย CJ ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายเอ้ยนี่เราวนกลับมาที่เดิมวะเนี่ยเออฉันเลือกของฉันได้นะไม่ต้องห่วงไม่แน่ถ้านายมีคำพูดดีๆแต่พูดกับคุณตำรวจเขาอาจจะยอมปล่อยเราก็ได้นะเฮ้ยมีไอ้ง่างมาเกาะหลังรถเราแล้วยิงมันเทยิงมันเทนั่นมันอยู่หลังกระโปรงหลังรถเราเลยนะ โอ้ยทำไงดีทำไงดี CJ คุ้มกันหลังด้วยเออยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ บึมสิเว้ยบึมสิโอ้ยรถมันหุ้มเกราะ adamantium มาวะเนี่ยเหล็กวูล์ฟเวอรีนวะเนี่ยอึดเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนอ๋อโอ้ยชิบหายแล้วมันบล็อกถนนเลยเว้ยเอ้ยปืนขัดลำว่ะเฮ้ยทำไงดีทำไงช่างแมงขับฟ้าเลยแล้วกัน เฮ้ย chopper อยู่ข้างหน้าเราแล้วเฮ้ยนี่คือ SLSPD เฮ้ยอย่าบินต่ำสิเดี๋ยวก็ตายกันทั้งลำหรอกเฮ้ยถอยเร็วสโมกถอยถอยถอยไม่ถอยเว้ยขับฝาแม่งเลยชิบหายจะตายไหมเนี่ยโอ้ไม่โอ้ยช้าหน่อยสโมกช้าหน่อยสโมกเอ้ยเบรกแตกแล้วเบรกแตกแล้ว อุ้ย อะไรมันจะ action ขนาดนั้นยิ่งกว่าไมเคิลเบย์ โอ้โหเอาระเบิดขนาดนี้แล้วไอ้พวกที่อยู่ในรถอ่ะเฮ้ยแม่งเอ้ยเก็บไว้เล่ายันชั่วลูกชั่วหลานได้เลยเนี่ยโอ้ยเกือบตายหาแล้วไหมน่ะเฮ้ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะเออไรเดอร์พูดถูกทุกคนแยกย้ายกันก่อนไว้ค่อยเจอกันทีหลัง โอ้โห อะไรจะ intense ขนาดนั้นนะฮะ อ่ะมาจบไปอีกภารกิจหนึ่งนะครับ อะไรมันจะรุนแรงได้ขนาดนั้น เอาปืน AK หายอีก อย่างที่เห็นนะครับ แหมมันกวาด AK ซะแบบจะเต็มแม็กอยู่แล้วเอาจอดจอดก่อนจอดก่อน ขอโทษทีนะจ๊ะ ขอรถหน่อยจ้า ไปแล้ว ไม่สนแล้ว โอ้โห นี่มาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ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 โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ดีนะ มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ ไม่งั้นนี่สงสัยระเบิดเป็นจุนไปแล้ว เอาละ ชักจะเริ่ม intense เข้าไปใหญ่แล้วนะฮะ อยู่ดีตะกี้นี้ก็ตำรวจมา มันมาได้ไง เบรกก่อน แม่มีที่เบรกส่วนตัวด้วยนะ 500 แล้ว เก็บหน่อยจ้า ขอ save แป๊บนึงนะครับ ด้วยความรวดเร็วและกระชับฉับไว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ไม่วิ่งให้กูเลยเว้ย save ที่ 6 ใช่ไหม ฟึบ โอเค เลือดกลับมาเต็มแล้ว ปืนพร้อมใจพร้อม กรอบไม่พร้อมนะ แต่ไม่เป็นไร อย่าไปกลัว ลุยกันต่อเลยกับภารกิจของสวีท เอาละ ได้เวลาแล้ว นี่คือเวลาที่จะบอกไอ้พวกบอลล่าว่าของจริงมันเป็นยังไง Grove Street is king พูดตามข้าเลยทุกคน Grove Street is king yeah baby ว่าไง CJ หายไปไหนมาเนี่ย เอ้ย โทษทีพี่ชาย ฉันมีธุระนิดหน่อย ฉันรู้ว่านายไปถล่มพวกบอลล่ามาขนาดไหน ฉันรู้ว่านายต้องพึ่งได้ เอาละทุกคน นายพร้อมจะลุยกับ CJ ใช่ไหม เขาน่ะผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะ ฉันหมายถึงพวกเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ CJ เนี่ยช่วยพวกเราเก็บกวาดให้หมดเลย เขายืนหยัดต่อสู้กับศัตรู แสดงให้พวกเรารู้ว่าเราเคยเจ๋งขนาดไหน แสดงให้รู้ว่า Grove Street เนี่ยมันเป็นยังไง CJ ไอ้น้องชายฉัน ฐานเอกของฉัน ฉันไม่น่าไปสงสัยในตัวนายเลย ไม่เป็นไรหรอกพี่ แต่นายกลับบ้านมาแล้ว ไอ้น้องรักบ้านนายไง เอาทุกคนฟัง ฉันอยากให้นายทุกคนไปเตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปเจอกันที่ downtown อยู่ที่สี่แยกมาฮาวแลนด์ ได้เวลาจัดการพวกบอลล่าแล้วพวก ไปกันเลย เอ้ย นายไปเปล่า เฮ้ย ไปอยู่แล้ว ฉันน่ะมันทหารเอกของพี่นี่สวีทต้องงี้สิน้อง โอเค นายไปเตรียมตัวให้พร้อมก่อน แล้วเจอกันที่สี่แยกนั่นนะ โอเคเลยจ้ะพี่ ในขณะที่ CJ กำลังจะไปเตรียมตัวนะฮะ โทรศัพท์ก็เข้ามาพอดี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ย เอ้ย CJ นี่ซีซ่าพูดนะ ตอนนี้ฉันยุ่งๆอยู่ว่ะ เรื่องยุ่งมากด้วย เฮ้ย แต่ฉันต้องพบนายให้ได้เลยว่ะเพื่อน ฉันต้องบอกนายให้ได้ ฟังนะ ถ้าเกี่ยวกับเคนโดไม่ต้องห่วง เราตกลงกันแล้วนี่ ไม่ใช่เว้ย CJ เองต้องมาเห็นด้วยตาของตัวเองเรื่องนี้สำคัญมากนะ รอ งั้นรอหน่อยได้ไหม รอไม่ได้หรอกพวก ถ้าฉันบอกเอง นายก็ไม่มีวันเชื่อแน่ ฉันสาบานได้เลย โอเค เดี๋ยวงั้นรีบไปก่อนก็ได้ แล้วนายอยู่ไหนล่ะ ฉันอยู่ใต้ทางด่วนทางตอนเหนือของวอร์เดนบราฟน่ะ จะเข้าไปลุยกับพวกบอลล่านะครับ นัดกันไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆเดินออกมาปุ๊บ ซีซ่าบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน ข้ามีอะไรจะบอก แต่ข้าบอกเองต้องไม่เชื่อแน่ๆ พอจะมีเวลาว่างไหม ข้ารอไม่ไหวแล้ว เองต้องมาดูทันที ได้ครับได้เพื่อซีซ่านะฮะหวังว่าจะคุ้มนะที่ไปเนี่ยขับรถไกลนะเว้ยกว่าจะไปถึงที่ที่แม่งนัดเนี่ย จะได้ไปตืบบอลล่าซะหน่อย อีกไกลไหมอีกไกลไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้ดูอะไรนะฮะ <laughs> ทำเป็น innocent ไว้ก่อนนะฮะ อย่างที่ทราบนะครับเกมทุกเกมเนี่ยผมจะเล่นจบแล้ว หนึ่งรอบเป็นอย่างต่ำ อย่างต่ำนะครับย้ำขอขีดเส้นใต้เลยว่าอย่างต่ำนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะได้ไม่กึกกักกึกกักนะครับเวลามา cast จริงนะฮะอ่ะถึงพอดีมาดูกันว่าเขามีอะไรให้ดู ให้ get in the car down the alleyway นะครับก็คือเข้าไปในรถ คันนี้อ่ะดูซิว่าเกิดอะไรกันขึ้น อ่ะมาถึงแล้วนะจ๊ะ ว่าไงเอาละ
So you dragged me way across town
นายลากฉันมาข้ามเมืองมาเลยเนี่ยเพื่อมาให้ดูอะไรกันแน่รอแป๊บ
to see what? Just in time, ese.
ก่อนนุ่นมองตรงนั้นไว้ให้ดีๆนะ
Take a hard look over there.
มองนั้นไว้ให้ดีๆเลย อ้าวเฮ้ย
So, some ballers hanging around a dope spot.
ก็ แค่พวกบอลล่าไป มั่วยาไม่ใช่เหรอ
So what? Just watch, homie.
แล้วไง อ่ะดูไปเถอะพวก
What the
เอาแล้วเฮ้ยอะไรวะน่ะ
fuck? Oh,
โอ้โอ้ไม่ไม่นะไม่
no.
นะสโมกนายทำอะไรลงไปเนี่ยยังดูรถคันนั้นด้วย
Smoke, what you into? Ese, right. That's the motherfucking Green Sabre.
เฮ้ย นั่นมันไอ้กินเซเบอร์นี่ อ้าว เอาละครับ ยังไงเนี่ย เฮ้ย เอานั่นเทมเพนนี่ด้วยแม่งเอ้ยสโมก
Shit, Smoke. Crash making you sell us out?
ไอ้พวก ตำรวจทำให้นายขายเราเลยอย่างนั้นเลยเหรอ
Mom!
แม่
Sorry, ese.
เอ้ย ฉัน ขอโทษนะพวก
I heard word and poked around.
ฉันก็แค่ได้ข่าว มาเลยลองมาแวะดูอ่ะ
I didn't believe it myself, but...
ฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือน
Nah,
กัน
you did the right thing.
ไม่ พวก นายทำถูกต้องแล้ว
I owe you, C's.
ฉันติดหนี้นายครั้งใหญ่เลยนะซีซ่า
I gotta go tell Sweet about it.
ฉันต้องรีบไปบอกสวีทเรื่อง
Oh, fuck!
โอ้ชิบหายแล้วสวีท
Sweet! Look, go get Kendl and take her to a safe place.
เฮ้ยฟังนะ รีบไปรับแคนเดิลแล้วพาไปที่ที่ปลอดภัยด่วนเลย
What you thinking?
เกิดอะไรขึ้นกับสวีทนะสิ
Sweet, I think him and homies walking
ฉันคิดว่าเขากับเพื่อนกำลังติดกับอยู่ไปซะ
trap. Just go. Go!
ไป ไม่ได้ไล่นะ ไปช่วย เอาแล้วไง เอาแล้วไง ไอ้สวีท ชิบหายแล้
Move on out of there.
วจะไป fight กับบอลล่า โอ้โห หารู้ไม่เลยว่าทหารเอกสองคนนี่ ทรยศไปตั้งนานแล้วอ่ะโอ้ยสโมกกับไรเดอร์ อุตส่าห์ไว้ใจมาตั้งนาน
I gotta warn Sweet.
อุตส่าห์ทำภารกิจด้วยกัน อ๋อรีบโทรเลยรีบโทรเลย ติดไหมเนี่ย เฮ้ย
Damn it, Sweet.
เร็วๆ โอ้ยไม่ติด
Pick up.
อีกไม่ติดอีก
Pick up.
ไอ้สวีท เฮ้ว่าไงพวกนายโทรมาแต่ฉันรับสายไม่ได้ งั้นฝากข้อความไว้หลัง
Shit, shit.
เอ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยมีหลอดเลือดด้วยสวีท มาแล้วมาถึงแล้ว โอ้เห็นจุดแดงๆแล้วเห็นจุดแดงๆแล้วเห็นจุดแดงๆแล้ว ชนแม่งไปหนึ่งดอก อ่ะมา
Hey, Sweet, man,
เฮ้ยสวีทสวีทนายไหวไหมนายโดนยิงนี่ ซีเจเองหายหัวไปไหนมาเนี่ย ซีซ่าโทรมาน่ะพาให้ไปดูอะไรบางอย่างหน่อยเรื่องมันเกิดจากสโมกมันร่วมมือกับเทมเพนนี่และก็พวกบอลล่าด้วยมันขายเราให้ตำรวจแล้ว เฮ้ยมันไม่สำคัญแล้วพวกนายรีบไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวตำรวจก็มากันหมดแล้วไม่วะพี่ฉันจะไม่ทิ้งพี่อีกแล้วเฮ้ยไอ้บอลล่ากูมาจัดการพวกมึงแล้วได้ยินไหมกูจะมาฆ่าพวกมึงให้หมดเลย เอาแล้วได้เวลา defense แล้ว defense เฮ้ย ตรงนั้นนี่ยังไงอย่าซ่อนอย่าซ่อน ไม่ได้แอมไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอก เฮ้ยมันพาเพื่อนมามันพาเพื่อนมาแล้ว หัวเป็นหลักหน้าตาเป็นรองเฮ้ย ก้มก้มก้มก่อนก้มก่อน โอ้โหยังจะมาอีกเหรอ มา จะเอาไงอีกจะเอาไงอีกฮะ จะเอาไงอีก โอ้ยขึ้นรถมาแล้วก้มก่อนเลยจ้ามาถึง step แรก หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้นเอ้ยมาอีกแล้วขึ้นรถโอ้ยโอ้ยเกือบชนเกือบชน ซื้อใบขับขี่มาไงฮะ โอ้อ่ะ มีอีกไหม อี และแล้ว พวกมันก็มา เอาชุดม่วงชุดเขียววิ่งหนีไปหมดเอาไอ้คนนั้นมันจะวิ่งชนต้นไม้ทำไมน่ะ โธ่ ซีเจโดนแล้ว
You got a bag over your head, boy.
เฮ้ยโดนคุมหัวอยู่
How you feel about that?
แบบนี้รู้สึกไงล่ะไอ้หนูเอ้ยได้โปรดเอาออกให้ทีขอร้องแล้วผมหายใจไม่ออกได้แต่เพราะนายขอร้องหรอกนะเลยยอมอ่ะ
You fucking sick motherfucker.
เฮ้ย มึงนี่มันบ้าไปแล้วไง เนี่ยก็แค่เหนือกว่าคนที่เหนือกว่าคนอื่นเองนะเขาน่ะมันอาชีพฉันนี่งานฉันน่ะ
Intimidate those who intimidate others, Carl. Right, Ed?
ใช่ไหมเอส
Hey, man, where we at?
<laughs> ใช่ เฮ้ยแล้วเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
Middle of fucking nowhere.
อยู่ ใจกลางของที่ไหนก็ไม่รู้แต่วิวสวยนะอากาศดีด้วย
Clean
Fucking smoke.
ไอ้เหี้ยสโมก
Oh, Sweet.
โอ้ เอาแล้วสวีทอ่ะ
Sweet is alive.
เอ้ยสวีทมันยังไม่ตายหรอกอยู่ดีมีสุขในคุกของโรงพยาบาลตำรวจ
Alive inside.
น่ะ
He's in a prison hospital,
รักษาตัวอยู่
being treated for gunshot wounds.
แล้วก็รอ สืบสวนอยู่นะ
Awaiting trial.
ใช่ ส่วนนายเนี่ยนะกลับไม่มีใครพบเลย
Oh, yeah.
อ๋อใช่
You should be glad, Carl.
นายควรจะดีใจนะคาวที่
Your moron brother's alive.
พี่ชายเฮงซวยของเอง เนี่ยยังไม่ตายยิ่งไปกว่า
Your street trash soon-to-be turned out sister's alive.
นั้น ถึงแก๊งจะ แตกแต่น้องสาวของเองก็ยังไม่ตาย
And she's only sucking one greaseball's dick.
แล้วก็แค่มีอะไรกับไอ้หนุ่มเม็กซิกันแค่คนเดียวด้วยนะไม่งั้น
Things are going pretty well for you, Carl.
โดนแซนด์วิชไปแล้วทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยสำหรับนายเลยนะคาว
So behave, nigga.
ดังนั้นก็ยอมรับซะนะ
We want you to do a little favor for us, Carl.
เราอยากให้นายไปทำอะไรบางอย่างให้กับเราหน่อยนะคาวเข้าใจเปล่า
Can't believe that nigga Smoke turned on
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสโมกมันจะหักหลังฉันได้เนี่ย
Smoke?
สโมกเห รอ
Smoke does exactly what he's told.
เปล่า เลยมันแค่ทำอย่างที่ มันพูดเท่านั้น
He learned that lesson a long time ago.
เองมันโดน แบบเองมานานแล้วล่ะมันชินแล้ว
Yeah, homies for life.
เพื่อนกันตลอดไปงั้นเหรอความซื่อสัตย์งั้นเหรอโอ้
Street loyalty. That's all bullshit, Carl.
ปัญญาอ่อนทั้งเพละคาว
Didn't you learn that when they ran you out of town just 'cause you let Brian die?
นาย ลืมตอนที่พวกมัน ไล่นายออกจากเมืองไปแล้วเห รอเหตุแค่นายปล่อยให้ไบอันตายอ่ะ
Huh?
ฮะ
Eddie, I can't deal with this guy.
เฮ้ยเอ็ด ดี้ฉันชักทนไม่ ไหวแล้วอ่ะแม่งโง่ชิบหายเลยเฮ้ยงั้นให้ฉันจัดการเลยไม่
No, officer.
อย่าเพิ่ง ก่อนคุณตำรวจ
For once, let's let the kid do something good.
ปล่อยให้มันทำประโยชน์จากชีวิตอะไรค่าของมันก่อนดีกว่า เขาจะช่วยเราต่อกรกับอาชญากรน่ะใช่ไหมจ๊ะเขา ใช่เราจะต้องทำทุกหนทางด้วยนะจ๊ะ
Now you stay the fuck away from Smoke
เอาล่ะ ตอนนี้นายห้ามไปยุ่งกับส
and stay the fuck away from us.
โมกแล้วไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราด้วย
Otherwise, Sweet's gonna find himself on the Ballas block getting in touch with
ไม่งั้นสวิตช์ อาจจะหลงไป หาตีนของพวกบอลล่าก็ได้นะเราอาจจะกลับมาไม่หล่อเหมือนเดิม นะ
Hey, Hernandez, you gonna
เฮ้ยนันเดสมึงจะฉี่ทั้งวันหรือไงเนี่ยฮะ
For some reason, we've got a little problem.
เฮ้ยอย่า มาแตะตัวผมนะประเด็นคือฉันมีปัญหานิดหน่อยกับเพื่อนเก่า แก่ของเราอะนะ
Disagree with some of our methods.
เขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับวิธีของเราเท่าไหร่ แง่ล่ะใครจะ
Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as that snake-ass bastard.
ยอมอ่ะใช่ แล้วนายก็คงไม่เคยเห็นใครที่ ลิ้นสองแฉกแบบงูเหมือนมัน แล้วอ่ะ
Soon as he gets caught with his hand in the cookie jar,
เมื่อ มันอยากจะสบายปุ๊บก็ รีบใจไปหา Internal Affair เลย
he'll whistle any tune Internal Affairs wants him to.
ฟังนะพวกมันซ่อนเขาไว้สักที่หนึ่งในเมาส์ชิลานะ แบบนั้นเขาจะได้ควบคุมไอ้หมอนี่ได้อย่างใจนึก ฉันอยากให้นายไปเยี่ยมมันหน่อยนะครับแล้วทำลายหลักฐานทุกอย่างซะก่อนที่มันจะขึ้นศาล ฝากด้วยนะคาว Officer เทมเพนีจะได้หลับอย่างสบายหายห่วงสักที
Man,
แล้วเราต้องการหลักฐานที่มันจะไม่มีวันได้ใช้ด้วยนะ เอาล่ะครับ มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ปืนที่อุตส่าห์เก็บมาก็ไปหมด เฮ้ยอย่างดีนะที่มีตังค์อยู่นี่มีร้าน Ammunition นะครับ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมไปกดไลค์ในแฟนเพจ Let's Play Thai by TKWin ด้วยนะครับ เอาละครับ หลังจากจบ part นี้ไปแล้วก็นะฮะ ลาก่อน Grove Street ไม่มีอีกแล้วนะครับ ทั้งสวีททั้งสโมกทั้งไรเดอร์สวีทเนี่ยแค่โดนจับอีก2คนเนี่ยหักหลังเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่เหลือใครแล้วนะครับ ชีวิตใหม่ของคาร์ลจอห์นสันกับ หุบเขาแห่งนี้จะเป็นอย่างไรก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อใน GTA San Andreas Part ที่ 8 สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ